ลมทะเลตีหน้า แสบผิวไปหมด ผมยืนอยู่ตรงนี้คนเดียว หาดแม่รำพึง ตอนตี 2กว่าๆ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนเรียก ชื่อผม แว่วมาจากทางทะเล ลมแรงจนฟังไม่ถนัด เย็นวาบ แขนเสื้อเหมือนมีอะไรมารัด ลมพัดแขนเสื้อเป็นวง เหมือนมีใครสวมกำไลให้ บ้านา มองลงไปที่พื้นทราย รอยเท้า รอยเท้าใคร เดินลงไปในทะเล แล้วย้อนกลับขึ้นมา เป็นอีกคู่ เมื่อกี้ผมไม่ได้เดินลงไป หัวใจเต้นแรง เหงื่อเย็นๆ เริ่มไหลตามไรผม ข้างหลังเหมือนมีใคร หันไป ไม่มีใคร แต่ลม ลมที่พัดมา มันไม่ใช่ลมทะเล มันเย็น เย็นจน ชา ได้ยินไหม เสียง เสียงกระซิบ กลับมา กลับมาด้วยกัน รอยเท้า รอยเท้าคู่นั้น ขยับเข้ามาใกล้ เคลื่อนเรื่อยๆ กำไล กำไลลม แน่นขึ้นทุกที